แฟนว่าจังได จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกัน อายบอกคนทั้งบ้านจังได เอางานบางนา
ให้เสียงเป็นคำตอบเลยล่ะค่ะ เจ้าของฉายาฝรั่งน้อย น้องโซเฟียเพชรบ้านแพง เธอเลือกเดินทางสายหมอลำจริง ๆ และเหมือนจะมาถูกทางด้วยนะคะ เพราะว่าเพลงตัวแฟนว่าจังไดที่ cover ลง TikTok สั้น ๆ ค่ะ ปรากฏว่าเก็บยอดวิวไป 10 ล้านวิว อย่างที่เจ้าตัวเองก็เซอร์ไพรส์นะคะ จนหัวหน้าคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือว่าพ่อโจของลูกสาว ให้เข้าห้องอัดใหม่ค่ะถ่าย MV ใหม่ ยืมผลงานของสุสายใยหมอลำรุ่นพี่ไปร้อง ก่อนจะทำเพลงค่ะ ก็ดูจากหลายกระแสนะคะ โซเชียล คอมเมนต์ต่างๆ จนแน่ใจว่าแบบนี้ปั้นได้ โดยเฉพาะแรงเชียร์จากแฟนคลับมีให้กับหมอลำหน้าใหม่ๆค่ะ
พอแต่เหลียวเห็นหน้า อย่าทำตามานสาย ขั้นสนใจรับยิ้มติมลายาสุเหมือน
อีกสองสาวก็มีเอกลักษณ์ประจำตัวเหมือนกันนะคะ เพราะว่าน้องฮักแพงมีเสียงร้องแบบหมอลำยุค 90 ส่วนน้องปอมแปมเสียงดีลำกลอนม่วนค่ะ แฟนคลับก็รอดูนะคะ วันที่น้องจะได้เป็นนางเอก วันนี้เปิดตัวพร้อมกัน 3 คนค่ะ เพื่อจะเล่าถึงโปรเจกต์สาวน้อยลำเพลินโชว์ว่าความคืบหน้าตอนนี้มีหมอลำหญิง วางตัวไว้แล้วประมาณ 7-8 คนค่ะ จากฝั่งสาวน้อย ส่วนฝ่ายชายนะคะ ก็ทางเฮียหน่อยเนี่ยตอนนี้กำลังสรรหาค่ะ ในกระบวนการหลังบ้านก่อนจะขึ้นวงเนี่ยก็มีออดิชั่นกันทุกวัน อย่างน้อยวันละ 4-5 คน เป็นสัญญาณค่ะว่าเด็กๆมีฝันและต้องการพื้นที่ ถามว่าคณะใหญ่มีอยู่แล้วทำไมจึงต้องมีหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์ขึ้นมาอีกคำตอบเป็นเรื่องของขนาดวงนะคะ จะย่อมลงมาและรูปแบบโชว์ที่เป็นแบบลำเพลินโดยเฉพาะค่ะ
น้องฮักแพงเด้อจ้า เพิ่งมา เก็บประสบการณ์
ดังๆลูก
เพิ่งมาเก็บประสบการณ์แล้วก็สร้างรากฐานของเจ้าของอยู่ที่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็คือวงใหญ่ค่ะ
ร้องให้ฉัน
เพิ่งมาร้องได้ประมาณ20กว่ามื้อค่ะ หนูมาเก็บประสบการณ์วงนี้เพื่อจะไปต่อยอดที่วงสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะ
พร้อมไหมครับสำหรับการเข้าสู่วงต่อ
พร้อมค่ะ พร้อมแล้วก็ต้องพัฒนาเจ้าของไปเรื่อยๆค่ะ
จะมีหมอลำอีกหนึ่งวง
ใช่
ตั้งขึ้นมาแล้ว
ครับเป็นขนาดกลางนะครับ
ครับ ครับ
จะไม่มันก็จะคนละตลาดกับขนาดใหญ่นะฮะจะไม่ไป
ครับ
ก็รอติดตาม
แต่ว่าแสงสีเสียงก็เลทเดียวกันกับสาวน้อยเพชรแพง
ใช่ครับจัดใหญ่จัดเต็มเหมือนเดิมครับผมอย่างที่บอกว่าเราอยากทำลำเพลินให้ถึงแก่นเหมือนกับที่เขามีความรู้อยู่แล้วเราต้องการส่งต่อเพราะฉะนั้นก็ต้องให้บรมครูหรือคนที่มีความรู้จริงๆสอนน้องและสิ่งที่ผมแบบชอบมากๆเลยคือความที่มันเป็น ที่มันดูต่างอะไรเงี้ยความเป็นหน้าลูกครึ่งแต่ลำได้อะผมจะ ขนลุกจะฟังแล้วแบบตื่นเต้นนะครับ
ฝรั่งน้อยวัย 12 ปี
ครับใช่ฝรั่งน้อย
<laughs>
กระแสหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์มีมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะคะ และเกิดขึ้นแน่นอน เพราะว่าตอนนี้คิวจองมาแล้วค่ะ 70 คิว จากเป้าตั้งไว้ 100 คิวต่อฤดูกาลนะคะ โดยมีเครือข่ายร่วมอย่างหมอลำใจเกินร้อยบอยสิริชัย ดาบสอจากประถมบันเทิงศิลป์ค่ะพ่อเอ๊ะระเบียบวาทศิลป์สิ่งที่ต้องทำก่อนก็คือการฝึกให้เด็กในคณะทุกคนนะคะขับร้องทำนองลำเพลิน ซึ่งตอนนี้แต่ละคนจะต้องเรียนลำเพลินกับครูค่ะ ที่มาสอนอย่างน้อย 1 ชั่วโมงทุกวัน ก่อน sound check เวทีหมอลำ และเตรียมออกแบบเวทีสีสันโชว์ต่างๆ ซึ่งตอนนี้บอสหมอลำทั้งคู่นะคะ นับถอยหลังอย่างตั้งใจ เพื่อจะเปิดโชว์จริงกับความเป็นหมอลำเพลินค่ะ
เดี๋ยวมานินเดี่ยวมาเลย